3 เทคนิคทำคลิปให้ TikTok ดันช่องของคุณ แน่นอนค่ะ คุณอยากให้คลิปของคุณเนี่ยถูกนำส่งไปหน้า for you นะคะ เพื่อที่จะให้คลิปมียอดวิวสูงๆ มีผู้ติดตามเยอะๆ มีคนเห็นคลิปของคุณเยอะๆ แล้วสร้างรายได้ได้นั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณต้องทำคลิปให้คนหยุดดูค่ะ ภายใน 3 วินาทีที่คนเห็นคลิปของคุณนะคะ เขาจะต้องหยุดนิ้วค่ะ การจะหยุดนิ้วได้ก็ต่อเมื่อคุณมีภาพเปิดที่สวย และการพาดหัวที่ดีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นอกจากหยุดดูแล้วคุณต้องทำคลิปให้คนดูจนจบค่ะ ถ้าดูจนจบหมายถึง engagement จะเพิ่มขึ้นทันทีค่ะ คลิปจะถูกดูจนจบก็ต่อเมื่อ 1 สั้นกระชับ 2 เล่าเรื่องได้น่าติดตามน่าสนใจค่ะ แล้วข้อที่ 3 ค่ะ คุณต้องทำคลิปให้คนมีการกดใจ เขียนคอมเมนต์หรือแชร์คลิปของคุณค่ะ ถ้าคุณทำ3สิ่งนี้ได้แน่นอนค่ะ ว่าคลิปของคุณเนี่ย TikTok จะดันช่องแน่ๆ เพราะมันหมายถึงว่าคลิปของคุณสร้าง engagement ได้ดีนั่นเองค่ะ พี่หมูค่ะ สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ใครชอบคลิปแบบนี้กดติดตามพี่หมูไว้นะคะ พี่หมูจะมีคลิปดีๆ แบบนี้สำหรับการสร้างตัวตนปั้นช่องทุกวันค่ะ